สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจในวงการฟุตบอลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งที่กำลังมาแรงมาก ๆ เลย จากแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นสตาร์พรีเมียร์ลีกคนต่อไป เขาคือ Nico O'Reilly ครับ หนุ่มน้อยวัยแค่ 20 ปีเองนะ ที่ไต่เต้ามาจากอะคาเดมีของสโมสรเลย
ใช่ค่ะ เป็นคนที่น่าจับตามองมากจริง ๆ วันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะ ไม่ว่าจะจากเว็บสโมสรโดยตรง สถิติต่างๆ อย่าง Transfer Market หรือ Who Scored แล้วก็มีข้อมูลจาก Wikipedia บทความข่าวต่างๆ หรือแม้แต่มุมมองจากแฟนบอลใน Reddit ก็น่าสนใจค่ะ เราจะมาลองไล่เรียงเส้นทางของเขาดู ตั้งแต่เป็นเด็กฝึกใน Academy จนมาถึงโอกาสกับทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของ Pep Guardiola ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะเข้าใจว่าอะไรทำให้โอไรลีคนนี้มีความพิเศษทำไมเขาถึงได้รับความสนใจขนาดนี้ แล้วก็ศักยภาพจริง ๆ ของเขาเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก่อนเลย โอไรลี่นี่เป็นใครมาจากไหนครับ
สูงมากถึง 193 เซนติเมตร
โห สูงทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นคนอังกฤษโดยกำเนิด แต่ก็มีข้อมูลเหมือนกันว่ามีเชื้อสายจาเมกาด้วย ก็เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เกี่ยวกับภูมิหลังของเขาค่ะ
เข้าใจครับ แล้วปกติเขาเล่นตำแหน่งไหนเป็นหลักครับ เหมือนจะเห็นว่าเล่นได้หลายตำแหน่งเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ คือตำแหน่งตามธรรมชาติจริง ๆ ของเขาเนี่ยจะเป็นกองกลางตัวรุก หรือ attacking midfielder นะคะ คอยสร้างสรรค์เกม แต่ว่าจุดที่ทำให้เขาน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือความสามารถในการขยับไปเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นเป๊ปใช้งานเขาในตำแหน่งนี้อยู่เรื่อย ๆ เหมือนกัน
อ๋อ เล่นแบ็กซ้ายได้ด้วย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่ทีมอาจจะต้องการตัวเลือกในเกมรับหรือปรับแท็กติก ปัจจุบันเขาก็ใส่เสื้อเบอร์ 33 ให้กับซิตี้ค่ะ
การเล่นได้หลายตำแหน่งแบบนี้ ในฟุตบอลสมัยใหม่นี้ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลยนะครับ แล้วจุดเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลเขาเป็นมายังไงครับ กว่าจะมาถึง Academy City ได้
โอไรลี่เนี่ยเป็นเด็กแมนเชสเตอร์แท้ ๆ เลยค่ะ เขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่แบบ 3-4 ขวบเท่านั้นเอง กับทีมแถวบ้านอย่าง Moston Tigers แล้วก็ Failsworth Dynamos เขาเคยให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ของสโมสรนะคะ ว่าตอนเด็กๆ เนี่ยฝีเท้าดีจนมีหลายสโมสรใหญ่ทางตะวันตกเฉียงเหนือให้ความสนใจ ไม่ใช่แค่ซิตี้ทีมเดียว
อ้าวจริงเหรอครับ มีทีมไหนอีกบ้าง
ก็มีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลแล้วก็เอเวอร์ตันด้วยค่ะ ที่ติดต่อเข้ามา
โห เนื้อหอมตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย แล้วทำไมสุดท้ายถึงมาลงเอยกับซิตี้ล่ะครับ ไม่ไปทีมอื่นโดยเฉพาะคู่แข่งร่วมเมืองอย่างยูไนเต็ด
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เขาเล่าว่าตอนนั้นก็ไปลองซ้อมกับทุกทีมเลยนะ แต่พอถึงเวลาต้องเลือกจริง ๆ ตอนอายุประมาณ 8 ขวบ ตัวเลือกหลักๆ ก็คือซิตี้กับยูไนเต็ด สุดท้ายเขาเลือกซิตี้ค่ะ ด้วยเหตุผลง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมาก เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าการฝึกซ้อมดีกว่ามาก
แค่นั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากสำหรับเด็กอายุ 8 ขวบนะ แสดงว่าเขามองเห็นอะไรบางอย่างตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ
เป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตจริง ๆ นะครับ พอเข้ามาอยู่ในระบบ Academy ของ City แล้ว การพัฒนาของเขาเป็นยังไงบ้างครับ มีช่วงไหนที่แบบโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษไหม
เขาก็ค่อยๆ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ตามระบบของซิตี้เลยค่ะ จนได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกตอนเดือนกรกฎาคม 2022 แล้วในฤดูกาล 2022-2023 ก็ได้เป็นกัปตันทีมชุด U18 ด้วยนะคะ
ได้เป็นกัปตันทีมเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโมเมนต์ที่ทำให้ชื่อเขาดังขึ้นมาเลย คือช่วงเดือนเมษายน 2023 เขายิงประตูสวยๆ ได้ 2 สัปดาห์ติดกันเลย ลูกแรกนี่ฮือฮามากค่ะ เป็นการยิงแบบ scorpion kick อะค่ะ ตอกส้นกลับหลังเข้าไปเลย นาทีที่ 95 ด้วยนะ ช่วยให้ทีมชนะ Middlesbrough U18 ไป
โห scorpion kick นาที 95 นี่มันสุดยอดจริง ๆ และอีกลูกล่ะครับ ที่บอกว่ายิงใส่แมนยูไนเต็ด
ใช่ค่ะ สัปดาห์ต่อมาเลย เป็นเกมดาร์บี้แมตช์รุ่น U18 เขาก็โชว์เหนืออีกรอบ คราวนี้ชิปบอลจากระยะเกือบเกือบ40 หลา ข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปเลย
สวยมากค่ะ โอ้โห เทคนิคไม่ธรรมดา วิสัยทัศน์ก็ดีเยี่ยม ไม่แปลกใจเลยที่จะเป็นดาวรุ่งที่ถูกจับตามองขนาดนี้ แล้วโอกาสกับทีมชุดใหญ่จริง ๆ จังๆ เริ่มมาเมื่อไหร่ครับ
เขาเริ่มได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่บ้างแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 ตอนที่ทีมไปเก็บตัวที่อาบูดาบี จากนั้นก็มีชื่อบนม้านั่งสำรองครั้งแรกในเกมพรีเมียร์ลีกที่ไปเยือนไบรตันเดือนพฤษภาคม 2023 แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ลงเล่น จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือการเริ่มต้นฤดูกาล 2024-25 นี่แหละค่ะ เขาได้เดบิวต์ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก
ในเกมไหนครับ
เกมใหญ่เลยค่ะ ศึก Community Shield ที่เวมบลีย์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย
โห ประเดิมสนามเกมใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้าง เขาเคยเล่าให้ฟังไหม
เขาเล่าว่าก่อนเกมก็ตื่นเต้นนิดหน่อยตามปกติ แต่พอลงไปในสนามจริงที่เวมบลีย์ซึ่งมันใหญ่มาก แถมเป็นดาร์บี้แมตช์อีก ก็ยอมรับว่ามีประหม่าเหมือนกัน แต่พอได้สัมผัสบอลสักครั้งสองครั้งก็เริ่มรู้สึกว่าเออ โอเค ตั้งหลักได้แล้ว
ค่อยๆ ปรับตัวได้
ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่าพอกลับไปดูย้อนหลังก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกนะ แต่โดยรวมก็ภูมิใจมากกับการเดบิวต์ครั้งแรก แล้วเขาก็เคยพูดถึงบุคลิกตัวเองด้วยค่ะว่า แบบนอกสนามอาจจะดูสบายๆ ชิลๆ แต่พออยู่ในสนามแล้วเนี่ย ต้องดุดัน ต้องมุ่งมั่น สู้เพื่อทีมเต็มที่
ทัศนคติยอดเยี่ยมเลยครับแบบนี้ หลังจากเดบิวต์ไปแล้ว ฤดูกาล 2024-25 นี่ถือว่าเป็นปีที่เขาแจ้งเกิดแบบเต็มเดียเลยไหมครับ
เรียกได้ว่าเป็นปีแจ้งเกิดเลยค่ะ เขาได้รับโอกาสลงสนามค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะในบอลถ้วยอย่าง FA Cup นี่โดดเด่นมาก เขาทำประตูแรกให้ทีมชุดใหญ่ได้ในเกมรอบ 3 ที่ซิตี้ถล่มซัลฟอร์ดซิตี้ไป 8-0
ประตูแรกมาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วรอบ 5 ที่เจอกับพลิมัตเขาก็หมายยิงคนเดียว 2 ประตูเลย พาทีมชนะ 3-1 แล้วที่น่าประทับใจมาก ๆ คือรอบก่อนรองชนะเลิศที่ไปเยือนบอร์นมัธเกมนั้นเขาทำ2อาซิสต์สำคัญเลยนะ ช่วยให้ทีมบุกไปชนะ 2-1 แล้วก็ได้ Man of the Match ด้วยค่ะ
โห ผลงานใน FA คัพนี่สุดยอดจริง ๆ แล้วในลีกกับบอลยุโรปล่ะครับ มีโอกาสบ้างไหม
ในพรีเมียร์ลีกก็ได้ลงตัวจริงนัดแรกค่ะ เกมที่ชนะเลสเตอร์ 2-0 ตอนเดือนเมษา 2025 นั้นได้เล่นเต็มเกมเลยด้วย แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็ยิงประตูแรกในลีกได้สำเร็จในเกมที่ถล่มคริสตัลพาเลส 5-2
ยิงในลีกได้ด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ได้ลงเล่นในยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะคะ สรุปฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาลงเล่นไปทั้งหมด 21 นัด ยิงได้ 5 ประตูในทุกรายการ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากสำหรับดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นมาปีแรก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดรองแชมป์ FA Cup กับแชมป์ Community Shield ด้วยในปีนั้น
ถือว่าได้รับโอกาสแล้วก็คว้าไว้ได้ดีมากเลยนะครับ ทีนี้พอเราเห็นผลงานเป็นรูปธรรมแล้ว ถ้าจะให้วิเคราะห์ลงไปที่สไตล์การเล่นของเขา อะไรคือจุดแข็งหรือว่าเอกลักษณ์ที่ทำให้โอไรลี่แตกต่างจากคนอื่นครับ
ถ้าดูจากพวกข้อมูลสถิติแล้วก็คำวิเคราะห์ต่างๆนะคะ จุดเด่นที่ชัดเจนมากๆของเขาเลยคือทักษะการเลี้ยงบอล การพาบอลขึ้นไปข้างหน้า เขามีความมั่นใจเวลาครองบอล แล้วก็ไปกับบอลได้ดีมากๆค่ะ รวมถึงการจ่ายบอลก็ค่อนข้างแม่นยำมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่าเขาสามารถสร้างอันตรายจากลูกตั้งเตะได้เหมือนกัน ชอบเล่นบอลสั้นๆ เชื่อมเกม แล้วก็หาจังหวะสอดขึ้นไปเล่นเกมรุก ซึ่งก็ตรงกับตำแหน่งกองกลางตัวรุกที่เขาถนัดนั่นแหละค่ะ
ฟังดูมีทักษะเกมรุกครบเครื่องดีนะครับ แล้วถ้ามองในมุมกลับกันล่ะ มีจุดไหนที่เขายังต้องพัฒนาหรือปรับปรุงเพื่อจะก้าวไปอีกระดับไหมครับ
แน่นอนค่ะ ดาวรุ่งทุกคนก็ต้องมีจุดที่ต้องพัฒนากันต่อไป สถิติจาก WhoScored ก็ชี้ให้เห็นว่า เขายังมีบางเรื่องที่ต้องปรับปรุงอยู่บ้าง โดยเฉพาะเรื่องการรับมือกับความกดดันสูงๆ เวลาครองบอล บางทีอาจจะเสียบอลง่ายไปหน่อยถ้าโดน pressing หนักๆ
อ๋อ เรื่องการเอาตัวรอดเวลาโดนบีบ
ประมาณนั้นค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องลูกกลางอากาศ การ cross ball จากด้านข้าง แล้วก็การเข้าสกัดที่สถิติยังบอกว่าต้องพัฒนาเพิ่ม ซึ่งบางส่วนก็อาจจะเข้าใจได้เพราะพื้นฐานเขาเป็นผู้เล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ แต่ที่น่าสนใจคือ ถึงแม้สถิติการเข้าสกัดอาจจะยังไม่สูงมาก แต่จากมุมมองแฟนบอลหรือสิ่งที่เขาพูดเองเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่กลัวการปะทะทางร่างกายเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ ตรงนี้น่าสนใจนะ สถิติอาจจะยังไม่เด่นแต่ทัศนคติในสนามดูสู้เต็มที่ แล้วในมุมมองของผู้จัดการทีมอย่าง Pep Guardiola ล่ะครับ เขามอง O'Reilly ยังไงบ้าง
เป๊ปเคยให้สัมภาษณ์ชื่นชม O'Reilly อยู่เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่า O'Reilly เนี่ยมีความแตกต่างจากเด็ก Academy City ทั่วๆไป ที่ปกติมักจะตัวเล็กๆ แต่เทคนิคดีมากๆ แต่ O'Reilly มีทั้งรูปร่างที่สูงใหญ่แข็งแกร่ง แล้วก็มีทักษะที่ดีด้วย ซึ่งเป็นส่วนผสมที่น่าสนใจมาก
คือมีทั้งขนาดและเทคนิค
ทั้งที่ตำแหน่งธรรมชาติจริง ๆ คือมิดฟิลด์ตัวรุกที่ชอบสอดเข้าเขตโทษ การปรับตัวได้แบบนี้มันมีค่ามากในระบบของเป๊ปที่มันยืดหยุ่นมากๆค่ะ อาจจะทำให้ทีมเปลี่ยนแผนระหว่างเกมได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลย
การปรับตัวได้ดีนี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญให้ได้รับโอกาสจากเป๊ปซี่นะครับ แล้วถ้าเป็นมุมมองของแฟนบอลล่ะครับ เห็นว่าใน Reddit ก็มีการพูดถึงเขาเยอะเหมือนกัน แฟนๆเขามองเห็นอะไรในตัว O'Reilly ครับ
แฟนบอลซิตี้ใน Reddit ค่อนข้างจะตื่นเต้นกับ O'Reilly มากเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะชื่นชมเรื่องความนิ่งเกินวัย ความลื่นไหลเวลาเล่นกับบอล แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้หลายตำแหน่งเนี่ยแหละค่ะ มีการเปรียบเทียบเขาอยู่เหมือนกันนะ กับนักเตะอย่างเอดูอาโด คามาวินกาของเรอัลมาดริดที่ก็เล่นได้ทั้งกลางทั้งแบ็กซ้ายเหมือนกัน
อ๋อ สไตล์คล้ายๆกัน
หรือบางคนก็นึกถึงเฟเดริโก บัลเบร์เดที่แบบมีพลังงานสูงวิ่งพล่านไปทั่วสนามได้ แล้วก็สอดขึ้นไปยิงประตูได้ดีด้วย การที่แฟนบอลเปรียบเทียบกับนักเตะระดับนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวัง แล้วก็ความชื่นชมในศักยภาพของเขาเยอะเหมือนกันค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนทั้งสโมสร ทั้งแฟนบอลต่างก็คาดหวังในตัวเขาสูงมากเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ล่าสุดเนี่ยมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปยาวๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นข่าวใหญ่ล่าสุดเลย เมื่อปลายเดือนกันยายน 2025 ที่ผ่านมานี้เอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศต่อสัญญาใหม่กับ Nico O'Reilly ยาว 5 ปีรวดเลยค่ะ ทำให้เขาจะอยู่กับสโมสรไปจนถึงปี 2030 เลยทีเดียว
โห ยาวมากแสดงว่าเชื่อมั่นสุด
ใช่ค่ะ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าสโมสรมองว่าเขาคืออนาคตคนสำคัญของทีมจริง ๆ แล้วก็การต่อสัญญาครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการปิดประตูใส่ทีมอื่นที่สนใจด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวค่อนข้างหนาหูเลยว่าเชลซีสนใจอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมมาก
ๆ เอ้า เชลซีก็สนใจเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายดีลมันไม่เกิดขึ้น เพราะมีรายงานว่าซิตี้ยืนกรานว่าถ้าจะขายต้องใส่เงื่อนไขซื้อกลับหรือ buyback clause เข้าไปด้วย ซึ่งก็หมายความว่าในอนาคตซิตี้จะมีสิทธิ์ซื้อตัวเขากลับคืนมาได้ตามเงื่อนไขที่ตกลงกัน ซึ่งทางเชลซีไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ แสดงว่าซิตี้ก็ห่วงมาก ไม่อยากเสียไปง่าย ๆ เหมือนกัน อาจจะเรียนรู้จากกรณีโคพาลเมอร์ด้วยหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วตัวโอเรลี่เองล่ะครับ เขามองอนาคตตัวเองยังไงบ้างหลังจากได้สัญญาใหม่ยาวขนาดนี้
โอเรลี่ให้สัมภาษณ์หลังต่อสัญญาไว้ได้น่าประทับใจมากเลยครับ เขาพูดชัดเจนเลยนะว่า ผมไม่อยากเป็นแค่ผู้เล่นสำรอง
โห ชัดเจนมาก ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริง เขาอยากลงสนามทุกสัปดาห์ นั่นคือเป้าหมายหลักของเขา แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ ซึ่งเป็นทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับนักเตะอายุน้อยๆ แบบนี้ค่ะ
ความมุ่งมั่นสูงจริง ๆ นะครับ มองจากตรงนี้อนาคตของเขาดูสดใสมาก ๆ เลย แต่การอยู่กับสโมสรระดับท็อปอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย มันก็ต้องมีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่เหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือการแข่งขันภายในทีมเองนี่แหละค่ะ แมนเชสเตอร์ซิตี้มีแต่นักเตะระดับโลกในทุกตำแหน่งเลย การจะสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริง ๆ เขาต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ว่าจะรักษามาตรการการเล่นระดับสูงได้สม่ำเสมอแค่ไหน จะพัฒนาจุดที่ยังต้องปรับปรุง อย่างเรื่องการรับมือความกดดัน หรือการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายได้มากน้อยแค่ไหน และสุดท้ายแล้วตำแหน่งไหนคือตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาในระยะยาวกับทีมชุดนี้จริง ๆ กองกลางตัวรุกที่เขาถนัด หรือแบ็กซ้ายที่เขาทำได้ดี หรืออาจจะมีบทบาทอื่นอีกคำถามพวกนี้คือบททดสอบสำคัญที่รอเขาอยู่ข้างหน้าค่ะ
ครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ ก็จะเห็นได้ว่า Nico O'Reilly เป็นดาวรุ่งที่มีเรื่องราวน่าติดตามมากๆนะครับ จากเด็กท้องถิ่นที่เลือกซิตี้เพราะเชื่อในคุณภาพการฝึกซ้อม กลายมาเป็นผลผลิตชั้นดีของอะคาเดมี่ที่มีทั้งพรสวรรค์ รูปร่าง ความแข็งแกร่ง แล้วก็ความสามารถในการเล่นหลายตำแหน่ง จนได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ แล้วก็สร้างผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วด้วย
ใช่ค่ะ การที่สโมสรมอบสัญญาระยะยาวให้ ก็เป็นการการันตีความเชื่อมั่น แล้วก็แผนการในอนาคตที่ชัดเจน แต่หลังจากนี้ไปทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวโอไรลี่เองแล้วล่ะค่ะ ทั้งเรื่องการทำงานหนัก การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การคว้าทุกๆ โอกาสที่เข้ามา เพื่อพิสูจน์ว่าเขาดีพอสำหรับทีมระดับนี้จริง ๆ
ก็น่าคิดตามไปเหมือนกันนะครับว่าเพชรเม็ดงามจากอะคาเดมี่ระดับโลกของซิตี้คนนี้เนี่ยจะสามารถแบกรับความคาดหวัง แล้วก็เติบโตไปเป็นกำลังหลัก สร้างตำนานบทใหม่ให้สโมสรได้เหมือนที่รุ่นพี่อย่างฟิลโฟเดนเคยทำได้สำเร็จหรือไม่ หรือนี่จะเป็นอีกครั้งที่ระบบเยาวชนของซิตี้พิสูจน์ให้เห็นถึงคุณภาพในการปั้นนักเตะเก่งๆ ป้อนสู่ทีมชุดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เส้นทางของ Nico O'Reilly คนนี้กันต่อไปครับ